ปริตวานะเมตังสเมตพาทานังอวิคิตจิตตาปริตังพนานตุสักเเคกาเมจะรปเปกิริสิขราตเต จานตะลิเควิมานีทีเประเทจะคาเมตรุวนกคหหเนเคหวทุมหิเคเตภูมามายานตตเทวาชลทละวิสะเม ยาคคันทัพนาคาเตทานตาสันติเกย่างมมนิวรวะจนางสาธโวเมสุนันโตธรรมะสวรรคกาโลอายามพาทันตา ธัมมัส a วนะกาโลอะยัมปะทานตาธัมมัสสวนะกาโลอะยัมปะทานตานะโมตัสสะภะคะวะโต आरातो सा मो सा भगा वा Bhagavato.

ອໍພຸດເທອາດທະເວສັນຈະທວາດທສັນຈະສະຫະສັກເກຍະປັນຈະສະຕະສະຫັດສນນມມສສາອສທານຈະສພາຈະອາດນມາມນມການານພວນອະຫັາສ upপাवे 아내가 antara

ze satō นะโม阿ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเหสิโนนโมอุตตมะธรรมะสสวะคาตาเสวะเตนิทันะโมมหาสังฆาสปิวสุตตัสิระเทติโนนโมโอมาตยาราตัสรัตนาตยาสส दु का नमो ओ मका देता सता सवा तया सपि नमो कारा पावे नविका पाधवा नमो तारानु भावे न स्वादिहो तुषा पदा नमो कारा सते चे नविमे อรหูเทวามนุสสาจะมาคละ จินตยุงทาคังขมานาโสดทานังปรัวอิมังคลมุตตมังอเสวนาจะพาลานังปานิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาสสจะปูเปจ pun nyata atas sama panitijah taman kalau utamaang Pak usaha cancas Panjawinayo aja Suik gitu supfaita Jaya mata itu pantanang buattara sa sangngka ana kula jata man ti e tama kalamu tama thana jata majhiriya jaya tata nana sam wirati papa majhana jasa jmo apama โวจะทำเมสุเอตัมังคารมุตตมังคารหัวจะนิวาตัวจะสันตุธิจะกตาญุตานตาเลนะธรรมมาสวัณนาเมตัมมังคลรมุตตมังคันตีจะโสวจะสตาสมันานันจะทานสนังคาเลนะธรรมมาสักา เอตัมมังคลมวัตมะตพจะพระมาจริยจอาริยสัจนาตสนังนิพพานสัจิกิริยเอตัมมังคลมวตมะปัวธาสโรตธรมเหิจิตตังยาสนกรปฏิอโสกังวรชังเขมังเจตัมมังคล Samudra mana Eta Disa Nikatawana Sabha Tambara Chita Tante Samma Kalamudra mana ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสัเคสุวายังรัตนาปณีตังนโนสัมังอจิตตธรรคเตนะอิธารมปิพุทเตรัตนาปนีตังเเตนาสัจนะสุวติโหตุขยังวิรางคังอมตงปณีตังยถาจ ข้าสัรกัยมุนีสมาหิตตนาเตนะธรรมเมนะสมาติกินจิธรรมปิธรรมเมรตนังปณิธรรมเหตเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยมพุทธเสตุปริวันณียสุจริสมาธิมานตาริการยามาหุสมาธินาเตนะสมุน เวชติธรรมปิฏฐมเมรตตธรรปณิธรรมเอเตนะสัจเจนะสุวานิโหตุเยผุคาลาอัตสตังปัสสัทถาจาตตาเตตานิยุคานิโหติเตตากินายาสุขตาสสาวตาเอเตสุทินานิมหาภลานิธรรมปิส ตังเกเรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวะติโหตุเยสุปโยชนตามนัสาทานเห็นนิกามิโนโคตรมัสสะนำนิเตปติปัตตาอามิตังวิไคหะลาตามุตานิปุติมปุนชมานาอิธรมปิสังเกระตนาปนี ีตังเอเตนะสสัจเนสุวัติโอตุขินังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตายติเกภวาสเมิงเตกีนาปีชาอวิรุณอิจันทานิปันติธีรายฐายัมปฏิปุญธิธรรมปิสังเครตานังปณีตังเอเต เทนะสัจเจนะสุวัติโหตุ nih ya mataku seleyan tansan patan hab bisa mejaku wucu ja sucasua cuacasa mutu anak dimaniis Santos sakucassu loca apa cuaca salahmuka dianting Trio jadi อนนุเกิตตวนาจะปวดทางสมาจเรกิมจิเยนวิญยัวเปเรอุปวัตายุนสุกิโนวาเกมิโนหนตุสัตเตสัตตาภวันตุสุกิตาตาเยเกจิปานะพูตาติตาสาวาทาวราวาหนวเสสาทิกาวาเยมหันต ท้าวมาชิมาราสกาอนุกัตุลาทิตาวายเจจอาทิตาเยจจตุเรวสันติอวิทุเรภัวตาวสัมภเวสีวาสสเพสะตาพวันตุสุขิตาตานปะรัวปะรังมิโกเปตนาติมันเยตการตจินังกิน aroanapatikhajannyanya satu kami saya yang mataani yang botang Ayu sayeka menurake ewanm dia putmanas wa apa Rimanaang Woye Aparimanang Utang Ato Jatiriyang Ja Asampadang Awerang Asapatang Ditan Jarang Misin Noah Sayano Wayawatas Sawikatamit Toa Etang Sating Adit Hayapram Mamitang Wiharang Itamah Janu Bakam

रू पा के हिमे मेतांगतांगे रा पथे हिमे चापया पोते हिमे मेतांगता कहना पोतम के चा पात के हिमे मेतामेताम दिपात के हिमे चतुपथे हिमे मेतामेताम बहुपते हिमे มามังมปาท้กัวหิงสิมามังหิงสิทิปาทโกมามังจะตุปะาตัวหิงสิมามังหิงสิปะหูวป้าตัวสะเพสัตาสพเพปานาสพเพะปูตาจะเกวาราสพเปตรานิปัสสันตุมาเกณฑิปาปะมาะกมาะอาปะมมะ nuo puo tuo apama nuo tam nuo apama nuo san puo unana pisi sarapu mu cicakata me rakakata me barita pati kamanto puo моейій Frühling ota P shirt � t r e a อาทิโลเกศลกุณวสัจจังโสใจยนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยมโนตรงอาวาจิตตวธรรมภลังสริตวาปูภะเกชินเอสัจภะรมวาสายยาสัจกิริยมกาสหังสันติปางค่ะ ปาตนาสันติปาทาอวันชนะมาตาบิตาชนิขันตาชาตเวตาปฏิกรรมสหสัจเจกเทไมหังมหาปาจริตุสิกีวัจเจสิโสลสกฤริสานิอุตกรรมปัตวาญาสิกีสาเจนเมสมุนาทิสเม <laughs> sacaparami ยันทูนิมิตังอวมังคลันจะโยจามนาปุวสกุณาสสะตัวปะปะคโหตัวสุปินังอาการตังปัวานุปาเวนวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลันจะโยจามนาปุวสกุณาสสะตัวปาปาคโห ตัวสุปินังอาคันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิเมตังอาวมังพลันจะโยจามนาโปสกุณาสสะทวปาปาคะโอตัวสุปินังอาคานตังสังคานุปาเวนะวินาสเมตุ ตุคาปตาจเนทุคาปยาปตาจเนภยาโสกาปตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหิสัมปธรรมปุญญาสัมปธรรมสัพเพเตวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทา อนัตทานตุสัตถายสีรงราคันตุสพพทาปาวัณาปิรตตาโหตุัาฉันตุเทวตาคตา สัพเพผู้ทาะลาปตาปเจกานันจะยังบาลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสาภาโส ิติปิโสปัคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโวเวชจาระสัมปนนสุขตัวโลตวิตตัวอนุตตโรปุริสธรรมมาสาริสัทธาเทวมนุสานังพุทตัวภคะวาติสวะคาตัวปคขวะตา tham săn tết ý cô ấy cô ấy ý pa ý cô ấy ý pa cô ấy chát tàng vê tĩ tạ cô pati panno pacawato sa waka sang pati panno pacawato sa waka yaya pati บะคควาตัวสาวกสังโฆสามีจิปติปันุบัคควาตัวสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาตถปุริสปุขละเอสบัคควาตัวสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาหินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตํปุญฺญเขตํโลกสาสติ ฮาหุงสาฮาสัมปิเนมิตาสาวุทานตานครีเมคารังปุติตะโคราสเสนามาณทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินตัวตันเตจสาภาวตุเตสยามกาลานิมาราติเรกมาิโยจิตาสปาราติ ิงโคลรามปนาลวกรรมกรรมตาทยาขังคันเตสุตันตวิทินานจิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกัจจวรังปฏิมาตบัวตังทาวจิจากกรรมสเนวาสุทารุนันตัง เมตตามุเสกวิตินาจิตตวามุนินโทตานเตจะสาปวัตุเตชยมังภลานิโอขีตขานมติหาทตสุธารุรันตังทวันติโยชนปทานกุลิมาละวันตังอินเิมิสังคตมโนจิตตวามุนินททตานเต เจชะสาภาวตุเตชะยมังคลานิการตวานิกาตมุทารามีวะคัปิณียาจินจายาทวตวจันนานชนนกายมัเจสันเตนโสมวิธินาชิตวามุนินทวตันเตชะสาภาวตุเตชะยมังคลานิศาสจังวิหา यमति सा चकवाथ के त्वं वाताभितमनं पचरितो चिवा मुनीं त्वे धसा पते जमा कलानि नापनान् धुचकां विभुथा महेतिं पोते रपुचके นะธรรมะปัญตัวอิตัวปทิสวิธินาชิตตวามุนีตัวตันเตจสาภวตุเตจยมังคลานิทุคาหทีติปุชเกนสุธาธาหัตถพรหมังวิสุตจิชุติเมตทิปกาพิธานังยานางคเตนวิธินาชิตตวามุนี ตัวตันเตชะสาปวัตุเตชยมังคลานิเอตาปิปุวเตชยมังคะลาอาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมาตันเตอิตวานิเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิขามายะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถอิตายสาปปานินางภูเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมพูธิมุตตมังเหเทนะสัจวะเชนะหัวตุเตจยามังคลานเจยันตัวขัวติยามุเลสักยานังนันทิวัตโน เทวันตวัวิชโยโหหิเชญาสุชยมังคะเลอปราชิตปพันลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสะพะปุตานังอาคา โมัวตติสุนาขาตังสุมังคลังสุปาคตังสุหุติตังสุขโนสุโมหตัวจะสุยตังพระมจาริสุปทาขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปทธาขีนางปทธาขีนางมโนกรรมบังปณีทีเตปทธาขีนาปทาขีนาง นิขตวานาราปันตะเถปะตาคิเอภวตุนสัมมังฆะลังราคันตุสัมปเทวตานสัมปปุนทาโนภาเวนัสสัทธ โสนทีภวันตุเตมภวันตุสามพมังคลางรังคันตุสามปเทวตาสามปทรมานุภาเวนสัายส่วนทีภวันตุเตมภวันตุสามพมังคลางรังคันตุสามปเทวตาสาม म्पा